การวิเคราะห์ราคาทองคำ ความลับของการลงทุน วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนทองคำ เมื่อ InterGold ออกมาพร้อมกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวัน ซึ่งเปิดเผยกลยุทธ์ที่น่าสนใจและข้อมูลที่อาจจะเปลี่ยนแปลงการลงทุนของคุณ วันนี้ทีม InterGold ขอเชิญชวนให้เราไปสำรวจการเคลื่อนไหวของราคาทองคำกัน กลยุทธ์และแนวโน้มราคา ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที InterGold กำลังมองหาโอกาสในการลุ้นทดสอบระดับสูงสุดเดิม All Time High ด้วยกลยุทธ์ที่น่าสนใจซึ่งกำหนดแนวรับที่ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์หรือ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท และแนวต้านที่ สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์หรือ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่ทำไมถึงต้องเลือกจุดเหล่านี้ การวิเคราะห์ของ InterGold กล่าวว่า ตลาดการเงินทั่วโลกกำลังคึกคักขึ้นอีกครั้ง หลังจากการเจรจาระหว่างสหรัฐและจีนทำให้ความคืบหน้าในการลดความตึงเครียดในการค้าและลดค่าเงินดอลลาร์ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ส่งผลต่อราคาทองคำอย่างตรง ข้อมูลที่น่าสนใจ การเจรจาระหว่างสหรัฐและจีนทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐปิดบวกทั่วหน้า และค่าเงินดอลลาร์ปรับตัวลง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับนักลงทุนทองคำ อย่างไรก็ตามด้านเศรษฐกิจจีนก็มีส่วนสำคัญในกระบวนการนี้การเติบโตของ จี ดี พี ในไตรมาส สาม ที่ต่ำกว่าคาดการณ์อาจกระตุ้นให้รัฐบาลจีน เสนอนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งอาจมีผลต่อราคาทองคำในอนาคต การวิเคราะห์เทคนิค ในแง่เทคนิคทีม InterGold พบว่าราคาทองคำได้ปรับตัวลงมาที่ระดับ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ หลังจากทดสอบระดับสูงสุดเดิม ซึ่งเป็นจุดที่นักลงทุนควรสนใจหากราคาสามารถขึ้นเข้าสู่โซน สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ จะเป็นการเปิดทางให้นักลงทุนได้ประโยชน์อย่างมาก จุดสังเกต การเจรจาระหว่างประเทศสามารถส่งผลต่อตลาดทองคำได้อย่างไร การเจรจาเพื่อลดความตึงเครียดในการค้าเป็นเรื่องปกติแต่มันสามารถส่งผลต่อราคาทองคำได้อย่างไร คุณคิดว่าการเจรจาระหว่างประเทศเป็นเพียงกระบวนการทางการเมือง หรือมีผลต่อตลาดทองคำจริงๆ การลดดอกเบี้ยจะส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกและราคาทองคำอย่างไร การลดดอกเบี้ยเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนแต่มันสามารถสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและการลงทุนทองคำได้อย่างไร คุณคิดว่าการลดดอกเบี้ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ราคาทองคำขึ้น การลงทุนทองคำแท่ง InterGold ยังเสนอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุนทองคำแท่งรวมถึงราคาทองคำแท่งในวันนี้ และข้อมูลเกี่ยวกับการเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่ง สำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุนทองคำ การวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันของ InterGold อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาอย่าลืมติดตาม และวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตัดสินใจในการลงทุนอย่างฉลาด ข่าวตัวเลขเศรษฐกิจ InterGold InterGold ลงทุนทองคำแท่งราคาทองวันนี้ทองคำแท่งทองคำแท่งราคา